วิธีไล่จิ๊งจกตุ๊กแกนะครับ โดยสมุนไพรบ้านๆเฮาครับ ที่หาได้ตาม ฮั้วตามสวนเฮานะครับเปิด มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับ ใบหูเสือครับ นี่ ผมจะใส่เป็นใบหูเสือ เป็นยา เป็นยาคือกัน นะครับเด็ดไปเลย ครับพอเราได้ใบหูเสือมาแล้วนะครับเราก็นำมา นี่ครับ เราจะใส่เป็นแมสนะครับผ้าปิดปาก เก่าๆก็ได้นะครับไม่ก็ได้ นี่ครับนำมา ใบหูเสือครับมาขยำขยำ ขยำขยำให้กลิ่นมันออกครับ กลิ่นฉุน ขมห่อใส่ แมสครับ ขยำขยำให้น้ำมันออกเลย ต้องมัดครับอืม นี่ครับ ได้หลายอัน ครับก็จะได้เป็นลักษณะแนวนี้นะครับ จะได้สี่อัน นะครับเดี๋ยวจะพาไปห้อยไว้นะครับ ไปวางไว้ก็ได้หม้อง ที่มีจิ๊งจกแล้วก็ตุ๊กแกนะครับ หรือว่าห้อยไว้นะครับ นี่เห็นฮอดโต ไป ครับเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้นะครับ จักสองสามมื้อเฮาก็เปลี่ยนเทื่อหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถที่ไล่จิ๊งจกกับแก้ ได้ดีนะครับ แต่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ